กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณป้าลินดาค่ะ คุณป้าคนสวยค่ะท่านผู้ชม คุณป้าคนสวยนี่เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นฝรั่งค่ะฝรั่งมาพ้อผู้สาวค่ะท่านผู้ชม จกอวัยวะเพศออกมาให้ผู้สาวเบิ่งค่ะท่านผู้ชมอวัยวะเพศกะ สีเหลืองทองค่ะท่านผู้ชม คุณป้าลินดาเพิ่นก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยตีตัวเลขให้ค่ะท่านตีแนวทางตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของคุณป้าลินดาคนสวยสิเป็นตัวใดก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็ฝากท่านผู้ชมนี่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆที่นุชน้อยได้ไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ค่ะก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณป้าลินดาพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณปารินนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ทุกทุกคนสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป่าลินนาเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกฝันแรกของเพิ่นค่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของป่าลินนาสิฝันจังไดกะท่านผู้ชมกะรับชมรับฟังไปน้กันเนาะค่ะ กับความฝันของป่าลินนาค่ะ ฝันว่าจังไดเนาะค่ะ คุณป่าค่ะ
คุณป้าก็ฝันว่าฝันเห็นผู้บ่าวฝรั่ง
ค่ะ
เพิ่นก็ <laughs> จักสิว่าฝันจั่งใดเพิ่นก็แบบที่ว่า เพิ่นเห็นผู้สาว
ค่ะ
ค่ะ
ฝรั่งผู้นั้นเพิ่นก็เห็นผู้สาวเนาะผู้สาวก็จักมาแต่ทางใด
ค่ะ
ค่ะ
ก็มายืนอยู่ต่อหน้าเพิ่นเพิ่นก็ย่างมาเพิ่นก็เลย
ค่ะ
เปิดหำออกมาให้เขาเบิ่งจั่งซี้นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
เปิด เปิดอันอวัยวะเพศ
จก เอออวัยวะเพศน่ะจกออกมาให้เขาเบิ่งเลย
ออกมาโชว์เลยบ่ค่ะ
เอามือจกเลย
เอาออกมาโชว์เลยจั่งซี้นะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เออ ก็เลยว่า เอ้ามันบ่ดูดีปานใดก็เลยห้ามเพิ่นไว้
อื
ค่ะ
จั่งซี้นะ
ค่ะ
มค่ะ
บ่อยากให้เพิ่นอันนี้ออกมาเพิ่นก็ยังบ่ฟังจั่งซี้นะเพิ่
ค่ะ
ค่ะ
นก็ยังจกออกมาจนได้จั่งซี้นะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นอยากโชว์ของเพิ่นเนาะ
เพิ่นอยากโชว์ของเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ลักษณะนั้นเพิ่นอยากโซ่ป่าหรืออยากโซ่ผู้อื่นค่ะ ในความฝัน
อยากโชว์ผู้อื่น
อยากโซ่ผู้อื่น
อยาก
อืม
อยากโชว์ให้ให้ผู้อื่นของผู้อื่น
ค่ะ แต่ว่าคุณป้า
เพราะว่าผู้หญิงผู้นั้นน่ะยืนอยู่ทางหน้า
อืม
เออ
คุณป้านี่ก็แนมเห็นเนาะ
เพิ่นเพิ่นสิโซ่ให้
ก็แนมก็แนมอยู่ใกล้ใกล้กันหั้นล่ะ
เพิ่นสิโซ่ให้มีหญิงผู้นั้นเห็น
ค่ะ
จ้า
แต่ว่าคุณป้ายืนอยู่ห่างเติบแม่นบ่
ก็บ่ห่างปานใดอยู่อยู่อยู่ทางหลังอยู่อยู่ทางหลังไอ้ฝรั่งนั่นล่ะ
ไกลอยู่
เอออยู่ทาง
อ๋อ
ค่ะ
หลังผู้บ่าวหั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เห็นท่าสิบ่แม่นก็ได้ห้าม
มันเออ ผู้หญิงผู้นั้นเดินมาเพิ่นก็ฟ้าวจกออกมาโชว์เลยจั่งซี้นะ
โอ้
ค่ะ
เออ เป็นจั่งซั้น
ค่ะ
เรื่องความฝันก็มีเท่านั้น
ค่ะ
ฝรั่งนี่เพิ่นมาจักคนค่ะคุณป้า
เพิ่นมาผู้เดียว
เพิ่นมาคนเดียวเพิ่น
เพิ่นมาคนเดียว
ผู้หญิงก็อยู่คนเดียว
ผู้หญิงก็อยู่คนเดียวย่างมาพอดีเพิ่นก็ย่างมาพอดีนะ
อ๋อย่างมาพ้อกัน
พอดีปะทะกันเลย
อ๋อเพิ่น
ก็ ล้วงออกมาเลย
อื โอ้
เออ จั่งซั้นเรื่องราวของฝัน
เพิ่นอยาก เพิ่นอยาก
ค่ะ
เพิ่นก็ล้วงออกมาเลยอยากโชว์ของเพิ่นนะ
โชว์ของเพิ่น
แนมคักบ่
อืม
โอ๊ย คักล่ะเนาะ คือจั่งเพิ่นหิวเพิ่นหอดนี่ล่ะวะเปรียบ
โอ
ค่ะ
เทียบ คือ
้
ค่ะ
เพิ่นหิวเพิ่นหอดล่ะเพิ่นเห็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ฝรั่งเนาะ
เห็น เห็นคักบ่อวัยวะเพศเพิ่น
โอ๊ยคักคักคักแรง
เป็นจั่งไดเป็น
อืม
เหลื่อมม่อง
แนวใด
ๆ เลยล่ะ
โอ
คักเลย
้
ค่ะ
คักแรง
เหลื่อม ค่ะ
ออก ออกจากงามงามไปนำพู้นล่ะ มันเหลื่อม มัน
เป็นเป็นสีใด
มันเหลื่อมมันใส ออกเป็นสีทองทองเหลื่อมเหลื่อม เบิ่งจั่งหนึ่งก็
โอ้
คล้ายคล้ายไส้กรอกนี่เบิ่งจั่งหนึ่งนะ
อื
แต่ว่ามันหั้น
ม เหลื่อมทอง
ค่ะ
เหลื่อมเหลื่อม
ๆอองตองเลยเนาะ
ออกเป็นสีทองก็แปลกเลยเนาะ
เหลืองๆเออ ก็แปลกแปลกอยู่ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
แปลก
อื
โอ้
ม
ฝรั่งผู้นี้มันคือจั่งงามดี ก็ ก็คิดว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือจั่งเป็นเหลื่อมเหลื่อมคือบ่คือของผู้อื่นความหมายนะ
ค่ะ
ความ
ค่ะ
ค่ะ
ฝัน
ค่ะ
คือ คือสิเป็นเหลื่อมเหลื่อมคือบ่คือของผู้ใดจั่งซั้นนะฝัน
ค่ะ
ค่ะออกเป็น
ค่ะ
เออ
สีเหลืองๆทองๆ
เออ นั่นล่ะ
ค่ะ ในความฝันคุณป้านี่ ผู้หญิงนั่นรู้จักหน้าเพิ่นบ่คะ
บ่ บ่ จักแม่นคนทางใดอือ
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น จักแม่นคนทางใด
อืม
จักแม่นคนบ้านใด
ค่ะ
หัดมาจักมาจั่งใดจั่งมาปะทะกันจวบกันพอดี
อืม
ค่ะ
ประมาณอายุจักปีผู้หญิงค่ะ
บ่ทันเฒ่าปานใดดอก ประมาณห้าสิบกว่าปี
อืมบ่ทันเฒ่าเนาะค่ะเนาะ
บ่ทันเฒ่าดอกผู้หญิง อืม
บ้านนี้เพิ่นจกจกออกมาเบิ่งมีหญิงคนนั้นโวยวายบ่
บ่ได้โวยวายยืนซื่อซื่อคือกัน
ยืนเบิ่งซื่อซื่อ
ยืน
ยืนเบิ่งซื่อซื่อเพิ่นเพิ่น
คือจั่งสิพอพอใจนี่แม่นบ่
เออ เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ย้านนั่นนะ
ค่ะ
ป้าก็เลยเอิ้นใส่เพิ่นบอกเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดจั่งซี้
อ๋อเตือน
นะ
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
เออเตือนแบบที่ว่ามันน่าเกลียดจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
อิหยังคือสิโพดแท้จั่งซี้นะเว้าให้เพิ่นจั่งซี้นะ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยหยุด
ปาน
เพิ่นก็เลยเอาเข้าไปเลยบาดนี้
ค่ะ
ก็จักมาหามาหายไปจั่งใดก็เลยรู้เมื่อเลยจั่งซี้นะ
อื
ค่ะ
ม
ก็มาเว้าให้พ่อใหญ่ฟัง พ่อใหญ่เลาก็หูบ่ดีก็คือเลาหูหนวกเนาะ
ค่ะ
เอ้า ข้อยละฝันก็ว่าจั่งซี้อยู่
ค่ะ
เอ้าเว้าเว้าออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะบ่
แล้วเด้
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เป็นหยังค่ะ
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเคยชินแบบนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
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 อ๋อ ค่ะ
นี่แหละ เท่านี้แหละฝัน
ส่ง ส่งแม่หญิงคนนั้นค่ะก็พอใจบ่ว่าบ่หยังยืนเบิ่งเขาคือกัน
บ่ อยู่ซื่อซื่ออยู่คือเพิ่นต้องการ
ค่ะ
พ่อป้าแนมแนมเห็นแล้วบ่ไหวเด้
อยู่ซื่อซื่อ บ่ บ่ไหวแล้วมัน
ห้วยห้วยอย่าเฮ็ดจั่งซั้นก็ยังเอาออกอยู่แม่นบ่
มันเป็นตาอยากอายเนาะเออ
ที่แรกนั่นห้ามแล้วก็ยังเอาออกอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ห้ามแล้วก็ยังเอาออกอยู่ เอาออกมาโชว์จนอันนี้พู้นล่ะเนาะ
ค่ะ
จนเห็นเนาะ
จนเห็นจน จน จนสิอันนั้นเขาพู้นล่ะ เอ้า
บบ้าน
ค่ะ
เออ
นี้ก็หายอีกเทื่อสองบ่บัดนี้จั่งเอาเข้า
บ่ บ่ เทื่อเดียว เว้าเทื่อเดียวนั่นล่ะ
อืม
เว้า เว้าเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นจั่งเก็บของเพิ่
เพิ่นก็เอาเข้า
เออเพิ่นจั่งเก็บของเพิ่น
นไว้ โอ้ ค่ะ
ของเพิ่นก็จะได้จั่งเหลื่อมดีแท้อยู่นี่ว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
ว่าแม่นทองเนาะ
เหลื่อม เออ เหลื่อมม่องม่องอยู่นี่นะ
ค่ะก็แปลกอยู่
อืม อันผู้ฝันนี่ก็ฝันแปลกคือกัน
ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ความบ่แน่นอนดอกเนาะความฝัน
ค่ะค่ะความฝันเนาะ
แล้วแต่มันสิฝันแล้วแต่มันสิฝันไป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณป้าเนาะ
อืม
ถ้าให้คุณป้าตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณป้าสิตีตัวใดคะ
ฮ้วย แต่ว่าเอาเป็นสอง ไอ้ สอง สอง สองอย่างสองตัวก็ได้เดะแบบที่ว่า
ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
เก้า เก้าก็ได้จั่งซี้นะ
ค่ะ
หำหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง เป็นเก้า ค่ะ
มีมีสองตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้นะ
ออวัยวะ
หำหำนี่
อวัยวะเพศของเพิ่นนี่ก็เป็นเก้าก็ได้เนาะ
นั่นแหละ
เป็นหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เออเออเออ
เนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
คุณป้าเพิ่น
เป็น
เอาเป็นเก้าเนาะ
เป็นเก้า
อวัยวะเพศของเพิ่นเนาะ
เป็นเก้ากับเป็นหนึ่ง
กับเป็นหนึ่ง
เก้าหนึ่งจั่งซี้
ก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ามัน มัน มันแปลออกแล้วมันเป็น เป็นลักษณะนั้นจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คันคือผู้ฝันเดะ
ค่ะ
ค่ะ
อา
หรือว่าสิรวมแม่หญิงคนนั้นนำเนาะ แบบว่าเพิ่นก็ดีใจเนาะ
เออ เออเออ
ค่ะ
รึจั่ง
ผู้หญิงเราก็
หรือสิเอาเป็นจั่งใดคุณป้าเอาเข้าจั่งใด
ผู้หญิง
จ้ะ
คุณป้าสิตีเป็นตัวใด
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ว่าจั่งใด
แม่หญิงนี่นามหยังคุณป้าตามแต่ฝัน
มักเป็นสี่บ่
สี
ผู้ห่ญิงนี่นามสี่เนาะ
นามสี่
ค่ะ
ค่ะ
สี่
ค่ะเพิ่นก็เอา
เป็น 914 หรือ 419
นั่นล่ะ แปลไปจั่งซั้นล่ะ
ตัดเอาเนาะ
จั่งซั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ตัด
ตัด
เราเราอันนี้หาเอา
เอาเนาะ
ก็ตัดหน้าตัดหลังเนาะป้า
ค่ะ
แม่นแม่น
เนาะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ได้จับได้บายนำเพิ่นบ่คะ
ค่ะ
บ่ บ่ได้จับยืนเบิ่งซื่อซื่อ
มีแต่ยืนหายเนาะ
มีแต่ยืนให้ มีแต่ยืนบอกเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่จริงของเพิ่นน่ะงามอีหลีล่ะ
ถ้า ค่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้า
เหลื่อมดีแรง
เหลื่อมเหลืองอุ่ยหุ่
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้าน
เหลื่อมเหลืองอุ่ย
ยว่าซั้น
แปลได้จั่งใดก็คอมเมนต์บอกในใต้คลิปเนาะ
หุ่ย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันแปลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหลื่อมมองมองเหลืองอุ่ยหุ่
เคย
อืม
ย
ฝันแบบนี้บ่คุณ
ค่ะ
บ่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 เคยฝัน
แม่ อ๋อ เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกบ่เคยฝันแบบนี้
โอ้บาดนี้
ค่ะ
ขออนุญาตถามอายุคุณแม่แหน่เนาะ หน้าขาวใสงามงามค่ะท่านผู้ชมคุณแม่นี่ อยากทราบอายุเพิ่นเนาะว่าอายุเท่าใดซะมาหน้าขาวใสงามแท้คุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้คุณแม่อายุเท่าใดน้อค่ะ
โอ๊ย อายุก็หลายเติบแล้วล่ะ
โอ
เจ็ดสิบเอ็ดจ้ะ
้ โอ๊
อ๋อค่ะค่ะ
ย ค่ะท่านผู้ชมคุณแม่เพิ่น 71 ปีเนาะค่ะเนาะ
เอาเอา เอา ที่จริงนี่มันก็ตกหล่นเนาะ บ่เอาดอก เอาตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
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 ที่จริง
บ่เป็นหยังค่ะ
ที่จริงมันตกหล่นปีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ 71ป
คันเว้าตามธรรมดาก็เจ็ดีสองพู้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่เอาดอกตัดออกซะมัน
ธรรมดาก็ 72
มันบ่
ในบัตร
เอาตามบัตรเนาะ
เราก็
เออเออ
ตามบัตรประชาชนก็ 71 เนาะค่ะเนาะ
เออ เอา เอาตามบัตรซะ อือเอาตามพ่อแม่มันก็พู้นแหล้วเจ็ดสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
71 ปี แต่ว่าก็ยังสวยสดใส
ค่ะ
งามคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อือ
บ้านเลขที่คุณแม่เท่าใดคุณแม่
บ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ด
บ้านเลขที่ 21 ค่ะท่านผู้ชม ก็ให้พิจารณาเอาสำหรับความฝันของคุณแม่เนาะ
เรื่องราวความฝันของป้ามีเท่านี้แม่นบ่ค่ะ
มีเท่านี้จ้ะ มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
ที่เล่าให้ฟังก็ส่ำนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของคุณป้ารินนาคนสวยเนาะค่ะเนาะคุณป้ารินนาคนสวยนี่ฝันค่ะ ฝันเห็นฝรั่งค่ะ ผู้บ่าวฝรั่งเห็นผู้สาวค่ะ จกอวัยวะเพศออกมาค่ะ ให้ผู้สาวเบิ่งคุณป้ารินนาเพิ่นก็แนมเห็นเพิ่นก็บอกว่าให้เอาเข้าไว้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าอวัยวะเพศของเพิ่นนี่ สีเหลืองค่ะท่านผู้ชมเป็นสีเหลืองทองค่ะงามค่ะแนมจั่งหนึ่งก็คือไส้กรอกค่ะท่านผู้ชมคุณป้ารินนาเพิ่นว่า ค่ะคุณป้ารินนาเพิ่นก็เลยให้แนวทางตัวเลขมา 419 914บ้านเลขที่ของคุณป้าก็21อายุเพิ่น71 ปีค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณป้ารินนาค่ะงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับความฝันของคุณป้ารินนากันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆที่นุชน้อยได้ไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ